สัมผัสกันเองเลย ไม่มองไปนะ
ก็ทำอะไร
คาร์เตอร์พูดหน่อยวันนี้เรามาทำอะไร
ลอยกระทง
จังหน่อยกับอาจารย์เลย
มาอะไรนะ
ลอยกระทง
ขั้นบ่เว้าเครื่องเสียงก็จ้างมาเนาะ
ไหนกระทงเรา
ว้าย
จะให้เพิ่น
กระทงเราสวยไหม
เปิดเพลงโคงเลงโคงเลง
บ่ไหวนี่ บอกผมว่าได้ใส่งานเนี่ย
มันจุดไม่ติดเหรอ เอาแค่ธูปก็ได้มั้ง
อย่างที่แรกก็ได้เปลี่ยนทานไม่
คาร์เตอร์ถือเอา
เอาคัตเตอร์ถือเอา
ซื่อๆ
ผู้เอามีคากับใครอยู่
สาธุ ระวังถูกจี้ตา
ทางนี้สิ
เอาลงเลย
เดี๋ยวโฆษณา
ว้าว
ดีไปเนี่ยบ่มีเครื่องเสียงมาโฆษณาสินค้า
คาร์เตอร์บ่สำบายไข่เศร้าให้ลอยไปกับกระทงเด้อ
โอ้ยดีเลยขอบคุณเทศบาลเด้อ สนับสนุนประชาสัมพันธ์ร้านค้าให้
ไปแล้ว
บ่แล้วก็เอาสินค้ามาลองเบิ่งจักเที่ย
จับไว้
เอียงนิดหน่อย
จับไปจับไว้
เอียงนิดหน่อย
ถ้าขึ้นไปกับไปลงมาเลยจะไปใส่อยู่
เราได้กระทงมา3 อัน จุดไปแล้ว1 อัน เหลือ1 อัน
ลอง
ถ้ากันไปกันว่า เอาเงินมาพร้อมด้วย
อ้าวตัวนั้นก็เอียงคือกันเตอนู่น
มันอยู่ที่ตัว นี่ต้องบริหารจัดการ
ทำไมพระจันทร์อยู่ต่ำจังเลย
จะไปยังคนเดียวใช้เงินเก่าวันนี้ยังหนักกว่าเก่าเลย
นู่น
ไม่ใช่หรอกกระทง
เอาไปอีกเลย
กระทง
ไอ้เพื่อนกินเขาถึงว่าดอก
โอ้ยมีเด็กๆหากระทง
อย่าลืมเด้ แม่บ่ได้สอมันเลยสิบอกให้
เกิดย้อนว่าไม่สอน
แม่นี่บ่ได้สอเด้
อ๋ออันกระทงส่วนมากจะเอียง
มันหนัก แม่นี่กล้าสู้เด้
กล้าเถียง
อ่ะอย่าเอาตัวนี้
กล้า
ก็เมียเถียงบ่
โอ้ยเสียงตายใจซื้อกับตายเลย
มันสิเฮ็ดทาน
อย่าล่ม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 
อยากจะมาวิไก่
เออ
อีกอันหนึ่ง
ซักได้เต็มตัว
เออติดอยู่
เมียซักผ้าอยู่
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ติดแล้ว
มือจักล้างถ้วย
ไปก็ต่อเสากลัว
ย่าจอยเขาได้สั่งเลยจ้ะมันเป็นแนวเลย
เรียน
ตามเลย เดี๋ยวเขาไม่ได้ใส่เมีย
ไปโอ้ตัวนี้สวยนะคาเตอร์
คือเฮานี่เมียบ่อยาก
เขาต้องไป
จะเอาไปไก่
จับของเพิ่น
พวกโต
ลอยเอว
อ่ะจุดเทียน จุดถูกมันครบ
แม่ชอบเล่าจากมาโมยานเนี่ย
ผู้ชายเฮาส่วนมากมันสิอยากเมีย
เทียนดับหมดเลย
เมียบ่อยาก
เมียบ่ยาน
สาธุ ไป ระวังตัวดีตัวนี้ไม่แขน ว้าวสวย มาก เอียงนิดหน่อย <laughs> ของแม่ทำไมมันเอียงน่ะ
จักสิให้ข้อยเว้าหยัง บั้งไฟเพิ่นบ่ให้จู
ขยะเยอะเลย
ลมหัวใจมันอยากจูซะเด้
อุ้ย ไปพู้น
เฮ็ดมันเด้อปีหน้า
ใส่ของเฮาไปไหน อ๋อ อยู่นี่ ไป
คาร์เตอร์กู้ไปตัวนี้
เอ๊ะ คือลอยกลับมา เจอมันคือลอยกลับมา
นักกันเบิ่ง
ตัวนั้นมันเอียง
ใส่วางได้
ใส่ไอ้จำนวนไว้บ่พอ
มาได้เลย เอาไปทางเพิ่นดิ ให้มันคุ้มค่าทานได้ไหม